ตายไอ้สัตว์กูว่าแล้วไง
โอ้นั่นกูว่าแล้วสะดุดสะดุดที่หมาตาย
เหลือหนึ่ง
ไอ้นิวไอ้นิวอักอักอะไรแรงสุด
อาร์คอาร์คอาร์ค
อาร์คอินเฟอร์โนเอ้ยอาร์ค จี เอส แอล
อาร์คอาร์คอาร์คฟ้า
อักบูปะ
แต่กูว่าอาร์คเอสปอร์ตนะ
เออนั่นแหละ อีสปอร์ตไม่เห็นลองเลย
หาง่ายอีสปอร์ตหาง่าย
ไอ้ไทยไม่ยิงวะยิงหรือยัง
อาร์คบูอ่ะดากอนเรายังไม่มีเลย
ถ้านานๆทีจะมาขายอ่ะ
สองปีอ่ะอาร์คบูอ่ะ
Bomb defused.
อาร์คบูอาจจะไม่มีขายเลยก็ได้ดาเอ็งเห็นอาร์คาริน่าปะ
Mission fail.
เห็นเห็น
สีสีจากสีแดงเป็นสีฟ้าเส้นเหมือนกันเลยแต่เป็นสีฟ้า
อืมใช่
แรงที่สุดแล้ว
ผมนี่ฟาดเลยนะครับ
เราลาดเราลาด
ได้จ้า
โอ้ยหัวแตกเลยมันมันห่วง นนยานน แหมเอ้ย บอลไปตุยดิโอ้โหบอลกลับมาทำไมวะเนี่ย ถ้าบอลไม่กลับมาก็ได้แล้วอ่ะ บอลไปตุยสามแยกเลย เร็วบอลลีลา ประเทศไทยนี่จะบุกหรือจะยังไงเนี่ย
ไทยอย่าเพิ่งบุกกูไปนั้นก่อน
เร็วเร็วถือปืนถือปืน เก็บเสียงด้วย ยิงตัวนั่น อีกตัวอีกตัวบอลโดดแท่นเอ โอ้เออเรียบร้อย
โอ้
เป็นไง
สู้ดังไฟ
เราเรียกเราบอกบอลแล้วนี่อ่ะ ชนะนี้ ไป รอบนี้มันเอาจริงนะเนี่ยเราว่านะ มันกลัวแค้นมันจะขายที่หน้า เดี๋ยวลูกพี่มันมาดูคลิปแล้วก็
<laughs> เดี๋ยวมันโดน
เออลูกพี่มันมาดูคลิปแล้วเว้ย
แคน เดี๋ยวเดี๋ยวแคนล่มจม
ทำไมต้องมาแอบวอ เหมือนแจ็คอะ
แอบวอลเหรอแคนไม่เอ้ยไล่จากแคนไม่ใช่แบนไม่ใช่แบนพูดผิด
เอ้ยแต่แคนนี้มันเป็นแคนที่เคยชนะสลายนะเว้ย เราว่านะตาเนี้ยชนะ
โด
ลูกกระสุนหมดแม็ก
โอ้โห กากเกียร์ยังไม่ซื้อไว้
Helmet protection.
ดูดิแท่นแท่นแท่นไอ้แท่นไอ้สามแยกสามแยก
Headshot. Red team win.
เย
ลง้ ลงเฟซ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 
yes yes เยโด
เอ้ยเดี๋ยวก่อนหยามก่อน ไป ดูคลิป